กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาหาบั๊กในแมปของชาลเต้นะครับ มาดูกันว่าจะมีบั๊กตรงไหนบ้างนะเอ้ย เริ่มมาขึ้นได้เลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับบั๊กนี้ผมเห็นตั้งนานแล้วนะ มันปีนขึ้นมาได้นะครับ แล้วมันสามารถเห็นแมปเลยนะ นี่ บอกบั๊กนี้เกรียนมากครับ โอเคครับ ไปหาบั๊กกันต่อ เราสามารถทะลุได้ไหมครับ ทะลุไม่ได้ เรา หาซุปเปอร์ เอ้ย เดี๋ยว เราต้องปักหา เราต้องอันนี้นะครับ เราต้องหลบแม่มดอะไรแบบนั้นนะครับ super speed เฮ้ย ช่วยได้เปล่า ช่วยหาบั๊กเอา เอ้ย เอาโดน เอา เมื่อกี้ก็บั๊กนะ โดนไอ้นั่นแล้วไม่ตาย ไหน generate map เร็ว ทางนู้น โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปหาบั๊กตรงศูนย์กลางนะครับ เอา ได้ checkpoint เฉยเลย เอ้ย เดี๋ยว ไอ้เบคอน ไอ้เบคอน เอ้ย ไอ้เบคอน เอ้ย อะ นี่ไง อี ไอ้เบคอนน้อย ตอบคนอื่นมาแล้ว โอเค ต้องขึ้นไป แล้วเราก็ขึ้นมาสู่ฟากฟ้า เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ดูว่าตัวอะไร นี่ไงคุณผู้ชม ที่โดดสูง ย่า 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 โอเคคุณผู้ชม พอเห็นทางแล้ว เอ้ย เดี๋ยว เห็นแล้ว ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ เห็นแล้วว่า ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ ไปทางนี้ได้ แอบหลังไป โอเคคุณผู้ชม let's go นะถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ ทนอีกนิดนะคุณผู้ชม เออฮะ อ๋อฮะ โอ้โห ไม่มี Invisible ครับคุณผู้ชม มี Invisible ปีก หาต่อครับ หาทางต่อครับ เฮ้ย มีโดดสูงคุณผู้ชม ปั๊บ เอ้ยเอ้ย เอาทำไมมันโดดไม่ติด อะไร อ๋อ นี่ไง นี่ หนึ่งในบั๊กแน่เลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ